กับดาว อี พี ห้า โดยผมอาจารย์ลีสายไหมนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องดวงสมพงษ์คู่เอาแบบย่อๆนะครับภพที่สำคัญในการดูดวงสมพงษ์คู่นะครับ ก็ต้องดูภพปัตตนินะครับภพปัตตนิของฝ่ายชายนะครับ ของฝ่ายหญิงคือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนะครับไปลอยนะครับ อยู่ในภพปุตตะของฝ่ายชายนะครับ แสดงว่าฝ่ายหญิงนะครับมีความรักในตัวตนของฝ่ายชายมากทีเดียว แล้วก็ดาวภพปัตตนิของฝ่ายชายนะครับ คือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์นี้ไปลอยอยู่ในภพสุภะของฝ่ายหญิงนะครับ แสดงว่าดวงของดวงคู่ครองของฝ่ายชายนะครับ ส่งเสริมในด้านความเจริญก้าวหน้าให้กับฝ่ายหญิงนะครับ ถือว่าดวงตรงนี้ดีมากๆนะครับ อีกข้อหนึ่งครับ ดาวในภพกัมมะนะครับกัมมะของฝ่ายหญิงนี่คือดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์เอาไปลอยอยู่ในภพในภพลาภะของฝ่ายชาย ก็ถือว่า ส่งเสริมในด้านโชคลาภให้กับฝ่ายชายนะครับ แล้วก็ดาวภพกัมมะของฝ่ายชายนะครับ จันทร์พุธศุกร์อังคารคือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนะครับ ไปลอยอยู่ในภพกระดุมพระของฝ่ายหญิง แสดงว่า ดวงนี้นะครับส่งเสริมในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ให้กับฝ่ายหญิงมากทีเดียว อีกภพหนึ่งนะครับที่ต้องดูก็คือในภพลาภะนะครับ ดูว่าดาวภพลาภะของฝ่ายหญิงคืออะไรคือดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับ ดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ไปลอยอยู่ ไปลอยอยู่นะครับในภพกัมมะของฝ่ายชาย แสดงว่าโชคลาภของฝ่ายหญิงนะครับ ไปส่งเสริมในด้านการงานของฝ่ายชาย แล้วก็ดาวภพลาภะของฝ่ายชายนะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ก็ไปลอยอยู่ในภพลาภะของฝ่ายหญิงนะครับ ถือว่าส่งเสริมกันมากทีเดียว ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญในการดูดวงสมพงษ์คู่ ก็คือดูดาวตนุเศษนะครับ ของฝ่ายหญิงคือดาวอังคารสามและฝ่ายชายนะครับ คือดาวจันทร์ แสดงว่าคู่นี้นะครับ ฝ่ายหญิงมีจิตใจเข้มแข็งเป็นผู้นำมากกว่าฝ่ายชาย สรุปแล้วนะครับ ดวงสมพงษ์คู่ของสองดวงนี้นะครับ ถือว่าเป็นดวงที่สมพงษ์กันมากทีเดียวครับ